สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะวันนี้เรามีแนวทางฟุตบอลมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะอีกสามคู่เน้นๆเลยนะฮะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยสามคู่นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคู่แรกนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะฮะนี่ฮะกลุ่มของเรานะเป็นกลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี อันดับหนึ่งเลยนะฮะมีฟุตบอลสดลงให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมีบอลเน้นบอลเต็งให้วันละหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีสเต็ปมีอะไรให้หมดเลยนะฮะใครอยากเข้านะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดนะ เอส ที พี หกเก้า นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะ เรามาเริ่มคู่แรกกันนะฮะที่คาเวนครอสเทดนะจะเป็นทางฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแล่มฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทีมเยือนฮะอย่างอาร์เซนอลนะเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับกำแพงมองบนนะอยู่ที่สามลูกนะครับวันนี้นะคู่นี้ก็เป็นแบบว่า LONDON DERBY แมตช์ด้วยนะใช่ไหมครับ เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะอย่างฟูแล่มนะลูกทีมของมาโกซิลวานะครับนั่นนี่ฮะเขาจะขาดทางฝั่งของทอมแคนนี่นะที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็อีกสามตำแหน่งหน้าเดิมนะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับก็คือแฮร์ริสันลีดนะโจอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับแล้วก็เป็นริดเนลสันนะครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูนะเป็นแบรนด์เลโน่ฮะแนวรับนะมีโรบินสันทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นคาซันเย่นะแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮะเป็นบาซี่ฮะจับคู่กับดียุปนะตัวรับมีสองคนฮะเป็นวิลสันจับคู่กับอันเดรเปเรล่านะมีตัวทำเกมฮะเป็น เอมิลสมิธโรฮะฝั่งซ้ายจะเป็นอาดามาตราโอเล่นะฝั่งขวาเป็นอีโวบี้นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าต่อเป้านี้จะใช้เป็นทางฝั่งของมุนนิสนะครับ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างอาร์เซนอลนะฮะลูกทีมของอาร์เตต้านะครับวันนี้ฮะเขาจะขาดทางฝั่งของเบนไวฮะกาเบรียลมากาเยสนะริคาโด คาราฟิโอลี่แล้วก็เป็นโทมิยาสุนะที่บาดเจ็บหน้าเดิมเลยฮะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะ สี่ สาม สาม นะฮะผู้รักษาประตูนะเป็นดาวิดอารายาฮะแนวรับนะมีชินเชนโก้ทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นทิมเบอร์นะแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮะเป็นคิวิออจับคู่กับซาลิบานะตรงกลางสามคนฮะมีดีแคนไรฮะมีเมริโน่แล้วก็เป็นมาตินโอเดกาดกัปตันทีมนะครับแล้วก็สามประสานในแนวรุกฮะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ฮะ คายฮาแวตแล้วก็เป็นบูกาโยซาก้านะครับ คู่นี้ครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลฮะชนะไปสองครั้งเสมอไปสองครั้งแล้วเป็นฟูลแลมชนะไปหนึ่งครั้งนะคือครั้งล่าสุดเลยนะที่เตะที่สนามแห่งนี้ที่คาราเวนคอสเทนะครับก็เป็นฟูลแลมนะที่เฉือนชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับห้าครั้งหลังสุดนะที่เจอกันที่นี่ครับเป็นอาร์เซนอลนะที่บุกมาชนะถึงสี่ครั้งเลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะ เรามาดูฟอร์มของทางฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูลแลมกันก่อนครับห้านัดหลังสุดนะพวกเขานะครับชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะคือการแพ้ให้กับทางฝั่งของวูฟแฮมตันนะฮะในบ้านด้วยนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่เลยนะครับผลงานในบ้านครับก็ถือว่าดีใช้ได้นะห้านัดหลังสุดนะชนะไปสามแพ้ไปสองครับเหมือนว่าสลับกันแพ้สลับกันชนะนะเกมล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านนะเอาชนะทางฝั่งของ ไบรตันมาฮะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้นะเกมรุกของฟูลแลมก็ถือว่าจัดจ้านนะอย่างทางฝั่งของอเล็กซ์ อีโวบี้ฮะที่แบบว่ากระชากลากเรือได้แบบสุดมันเลยนะ มาดูทางฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะพวกเขาก็ชนะไปสี่เกมเลยแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับเกมเยือนนะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้เหมือนกันนะห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปสองเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับอาร์เซนอลนะในยุคนี้นะครับในยุคของอาร์เตต้านะ ถึงแม้ว่าครับบางนัดนะเกมรุกของเขาจะทำงานได้ไม่ดีนักนะครับแต่ว่าก็มีทีเด็ดนะอยู่ที่ลูก set piece นะฮะเหมือนนัดล่าสุดที่เจอกับแมนยูนะเกมอาจจะดูแบบตื้อๆตันๆนะครับแต่ก็มีทีเด็ดนะจากลูก set piece นะเพราะเขาก็ทำได้ถึงสองประตูเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดอันตรายของเขานะอาร์เซนอลยุคนี้นะครับ นั่นนี่ครับผมมองว่านะทางฝั่งของอาร์เซนอลฮะน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะน่าจะเล่นง่ายขึ้นมากกว่านัดที่เจอกับแมนยูนะครับนั่นๆนะเกมนะครับเป็นเกมที่อึดอัดมากนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับตอนนี้น่าจะผ่อนคลายลงนะแต่ก็ประมาทฟูลแลมไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเกมสวนกลับของเขาก็ถือว่าน่ากลัวนะแต่ว่าผมมองว่านัดนี้ครับอาร์เซนอลนะน่าจะเอาอยู่ฮะแล้วก็ลูกที่เด็ดลูก set piece ของเขานะก็น่าจะทำงานเหมือนเดิมนะฮะนัดนี้ครับขอมองไปที่ต่อทีมเยือนฮะอย่างอาร์เซนอลฮะในราคาหนึ่งลูกครับผม เรามาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ฮะจะเปิด King Power Stadium นะต้อนรับการมาเยือนของ Brighton and Hove Albion นะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งของทีมเยือนให้อย่าง Brighton นะเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับกำแพงมองบนวันนี้อยู่ที่สามลูกนะครับผม เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเลสเตอร์กันก่อนนะฮะลูกทีมของพี่มานะรุดฟันนิตลอยนะฮะที่นัดแรกนะก็เปิดตัวอย่างสวยหรูเลยนะฮะด้วยการเปิดบ้านชนะทางฝั่งของเวสต์แฮมมานะสี่เออสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับวันนี้ฮะเขาจะขาดผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมเลยฮะอย่างแฮร์รี่วิงฮะอับดุลฟัวตาวูนะแล้วก็เป็นริคาโดเปเรล่าครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะระบบเก่งของเขาเลยนะของพี่ม้านะครับ มีผู้รักษาประตูฮะเป็นเฮอร์แมนเซนฮะแนวรับนะมีคิดเตนเซนทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นเจมส์จัสตินนะแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮะเป็นเวสเตอร์การ์ดฮะจับคู่กับโคดี้นะ ตรงกลางสองคนฮะเป็นซูมาเร่ฮะจับคู่กับวิลฟริดเอนดิดี้นะมีตัวทำเกมฮะเป็นโบอานอตเต้นะฝั่งซ้ายเป็นเอลคานุสฮะฝั่งขวาเป็นแม็กอาเทียนะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้านี้จะใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับ มาดูทางฝั่งของ Brighton and Hove Albion กันบ้างนะฮะลูกทีมของ Fabian Hurzeler นะ ที่นั้นที่แล้วฮะเพิ่งบุกไปพ่ายให้กับทางฝั่งของฟูลแลมมานะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามนะฮะแต่นั้นฮะเป็นผู้ช่วยของเขานะคุมทีมฮะเป็น อาโจนาสชอยเออร์แมนนะฮะวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ มีผู้รักษาประตูนะเป็นฟันเบอร์เก้นนะฮะแนวรับนะมีเอสโตปิยานทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นฟันเฮเก้นะแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮะเป็นดังฮะจับคู่กับอีกอร์นะแล้วก็มีตัวรับสองตัวฮะเป็นบาเลบ้าฮะจับคู่กับโอไลลี่นะมีตัวทำเกมฮะเป็นมิโตมะฮะฝั่งซ้ายเป็นเจ้าเปโดนะฝั่งขวาเป็นอาดินกาฮะส่วนหน้าตัวเป้านี้จะเป็นทางฝั่งของอีแวนเฟอร์กูสันนะครับ คู่นี้ครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะก็เป็นทางฝั่งของไบรตันครับชนะไปสองครั้งนะแล้วก็เสมอไปสามครั้งเลยนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันนะที่นี่นะครับก็จบลงด้วยผลเสมอนะสองประตูต่อสองนะครับคู่นี้ก็มีจุดสังเกตนะเจอกันที่ไรฮะยิงประตูกันกระจุยกระจายเลยนะครับมีแค่นัดเดียวนะที่จบแค่สกอร์รวมกันได้แค่สองประตูนะนัดอื่นฮะมีสามประตูสี่ประตูแล้วก็มีอีกนัดนึงนะมีถึงเจ็ดประตูเลยนะครับ เลสเตอร์ครับตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะหลังจากที่นามาเข้ามานะครับก็นัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางฝั่งของเวสต์แฮมมานะฮะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะเกมนั้นฮะก็ถือว่าพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมนะพวกเขามีเกมรุกที่อันตรายขึ้นฮะแต่ว่าเกมรับนะก็ยังเสียประตูง่ายๆอยู่นะสำหรับทางฝั่งของเลสเตอร์นะฟอร์มในบ้านนะก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดนะพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมเลยนะครับ มาดูทางฝั่งของไบรตันนะครับทีมเยือนนะไบรตันนะฮะห้านัดหลังสุดนะของพวกเขานะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมนะเกมล่าสุดก็คือการบุกไปแพ้ให้กับฟูลแลมที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามเลยนะครับเกมเยือนฮะก็ถือว่าไม่ดีเลยครับสำหรับของไบรตันนะห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ สองนัดแล้วก็แพ้ถึงสามนัดเลยนะครับตอนนี้ครับไบรตันนะเป็นทีมที่แบบว่าฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งนะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะเกมรับก็เสียประตูง่ายครับเหมือนมีบางนัดนะที่พวกเขาจะเก็บสามแต้มนะฮะก็ปล่อยสามแต้มหลุดมือไปนะเหมือนนัดที่เจอกับ วูฟแฮมตันนะพวกเขาก็นำถึงสองประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็มาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมเลยนะ สองสอง นะครับ นั่นนี้ครับผมมองว่านะทั้งสองทีมฮะเกมรุกนะไว้ใจได้นะครับแต่ว่าเกมรับฮะ ยังต้องแก้ไขด้วยกันทั้งสองทีมนะแล้วก็ด้วยสถิติครับที่ทั้งสองทีมเจอกันมานะว่ายิงประตูกันเยอะฮะคู่นี้ครับผมเชื่อในสถิตินะไปเชียร์ที่สกอร์สูงครับสามลูกครับผม เรามาต่อกันที่คู่ดึกนะคู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็น LONDON DERBY แมตช์นะจะเป็นทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะจะเปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูฮะเชลซีนะครับคู่นี้ครับแฮนดิแคปราคานะเปิดมาให้ทางฝั่งของเชลซีครับเป็นต่ออยู่ในราคาปอปานะแล้วก็กำแพงมองบนอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ มาดูทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนนะฮะลูกทีมของอังเก้ปรอสเตโคกูนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะเกมล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปพ่ายให้กับทางฝั่งของบอร์นมัธมาฮะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ฮะก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะมีแต่ผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมฮะอย่างเบนเดวิสฮะคริสเตียนโรเมโรนะวิคาริโอมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะฮะมิกกี้มัวริชาร์ดิสันแล้วก็เป็นโรดิโกเบนตันคูฮะที่ติดโทษแบนอยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะ สี่ สาม สาม นะฮะผู้รักษาประตูนะเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ฮะแนวรับนะมีเดสตินีอูโดกี้ทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นเกรนะ หรือว่าวันนี้อาจจะใช้เป็นเปโดปอรอนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮะ เป็นทางฝั่งของเดวิสฮะจับคู่กับดรากูซินนะแล้วก็ตรงกลางฮะเป็นแมตติสันฮะเป็นบิซูมาเป็นเดยานครูเซฟสกี้นะสามประสานในแนวรุกฮะวันนี้จะใช้เป็นทางฝั่งของซอนฮึงมินฮะโดมินิกโซลันเก้แล้วก็เป็นเบรนเดนจอห์นสันนะครับแล้วก็มีตัวสำรองนะอย่างติโมแวนเนอร์ฮะที่พร้อมที่จะลงสนามในนัดนี้เหมือนกันนะฮะ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างฮะอย่างเชลซีนะฮะทีมรองจ่าฝูงตอนนี้นะฮะเขามีแต้มเท่าอาร์เซนอลนะแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับวันนี้ฮะเขาก็ขาดผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมเลยฮะอย่างริสเจมฮะเวลลี่โฟฟันน่านะครับที่จะหายเจ็บกลับมาในปีหน้าเลยนะในเดือนมกราปีหน้าเลยนะครับ วันนี้ฮะน่าจะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูนะเป็นโรเบิร์ตซานเชสฮะแนวรับนะมีคูคูเรย่าทางฝั่งซ้ายฮะทางฝั่งขวาเป็นมาลูกุสโตนะแล้วคู่เซนเตอร์ฮะเป็นโควิลฮะจับคู่กับไบเดียชิลนะตัวกลางสองคนฮะเป็นลาเวียฮะจับคู่กับมอยเซสกาเซโดนะมีตัวทำเกมฮะเป็นโคพาวเมอร์ นะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายนะเป็นทางฝั่งของเปโดเนโตฮะทางฝั่งขวาเป็นมาดูเอเก้นะส่วนหน้าต่อเป้าวันนี้ไม่รู้ว่า ทางฝั่งของเอนโซฮะจะใช้เป็นเอ็นคุนคูหรือว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ คู่นี้ครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของเชลซีฮะชนะไปสามครั้งเลยนะครับแล้วก็สเปอร์ชนะไปหนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะก็เป็นทางฝั่งของเชลซีฮะที่เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ฮะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเจอกันที่นี่มาห้าครั้งหลังสุดนะก็เป็นเชลซีฮะบุกมาเอาชนะถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็เป็นสเปอร์นะชนะไปหนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูฟอร์มของสเปอร์กันก่อนนะครับห้านัดหลังสุดนะก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยครับสำหรับสเปอร์นะรวมทุกรายการเลยนะครับเพราะเขานะชนะได้แค่หนึ่งเกมนะแล้วก็เสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมนะคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับทางฝั่งของอิปสวิชฮะกับแพ้ให้กับทางของฝั่งของบอร์นมัธนะ ในเกมล่าสุดเลยนะครับผลงานในบ้านฮะก็ถือว่ายังแข็งแกร่งใช้ได้นะสำหรับสเปอร์ครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะพวกเขาชนะไปสองเกมแพ้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับ ตอนนี้ฮะสเปอร์ของอังเก้นะก็ถือว่าประสบกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายตำแหน่งเลยนะครับรวมทั้ง เซนเตอร์นะตัวหลักฮะอย่างโรเมโรกับฟันเดอร์เฟนนะก็มาเจ็บพร้อมกันอีกนะครับแต่ทางฝั่งของผู้รักษาประตูนะอย่างวิคาริโอฮะน่าจะเจ็บยาวไปนะน่าจะเป็นทางฝั่งของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะแต่ทางฝั่งของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ฮะก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเซฟแบบอุตลุดเลยนะครับ เรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่างเชลซีนะทีมฟอร์มแรงตอนนี้เลยนะครับห้านัดหลังสุดนะพวกเขาชนะสี่เกมแล้วก็ เสมอไปเพียงแค่หนึ่งเกมนะฮะคือเกมการเปิดบ้านสู้กับอาร์เซนอลนะพวกเขาก็เก็บหนึ่งแต้มมาได้นะครับ เกมเยือนนะห้านัดหลังสุดนะพวกเขาถือก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่งเกมนั่นคือการแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะฮะในลีกคัพนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับเกมล่าสุดนะคือการบุกไปเยือนทางฝั่งของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะพวกเขาก็ยิง แบบถล่มทลายเลยนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ คู่นี้ครับผมมองว่านะมันเป็นฟุตบอลบิ๊กแมตช์นะฮะมันเป็น LONDON DERBY แมตช์นะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับน่าจะไม่มีใครยอมใครนะถ้าสเปอร์นำก่อนผมบอกเลยฮะวันนี้สกอร์สูงรอกินเต็มได้เลยฮะนัดนี้ครับผมขอเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงครับในราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งครับผม มาครับเรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งละกันนะฮะสำหรับสามคู่เน้นของเราวันนี้นะคู่แรกฮะเป็น LONDON DERBY แมตช์นะคู่เล็กนะฮะเป็นฟูแล่มกับอาร์เซนอลนะคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่ ทีมเยือนฮะอย่างอาร์เซนอลฮะในราคาหนึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองฮะเป็นเลสเตอร์ซิตี้กับไบรตันนะคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงครับ สามลูกนะครับพอทั้งสองทีมนะเกมรับไม่ดีเลยฮะตอนนี้แล้วคู่สุดท้ายนะเป็นทางฝั่งของ LONDON DERBY แมตช์คู่ใหญ่ฮะเป็นทางฝั่งของสเปอร์ฮะกับเชลซีนะคู่นี้เราเลือกเชียร์ที่สกอร์สูงเหมือนกันนะครับที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ สำหรับใครนะที่อยากจะเข้ากลุ่มนะฮะก็อย่าลืมฮะแอดไลฟ์แบบที่แหละนะนี่ครับ แอดนะ S T P นะครับแล้วก็หกเก้านะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะนี่ครับในกลุ่มนะมีบอลสดบอลเน้นบอลเต็งลงให้ตลอดทั้งวันเลยนะฮะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มนะก็อย่าลืมนะฮะแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ไหนนะ เอส ที พี หกเก้า นะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีนะครับผม